ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ผมหยิบยกเอาหม้อทอดไร้น้ำมันที่ผมใช้มาระยะเวลาประมาณ 2 ปีละ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันไฮเออร์นะฮะขนาด 2.5 ลิตรนะครับ รุ่น K25B2 นะครับ หรือว่า K25B2 นั่นเอง นะ <laughs> ฮะ อันนี้ 2.5 ลิตรนะ ระบบ manual นะครับ ก็คือเราใช้ การหมุนนะครับ เวลาและอุณหภูมิด้วยตัวเอง เวลามันเสร็จมันจะดังเสียงอย่างนี้ นะครับ เผื่อใครถามเนาะ จะมีคนถามตลอดว่าผมใช้หม้อทอดรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็วันนี้เป็น สิ่งที่ผมจะมาทำเนี่ยนะครับ ก็คือคิดว่าจะทำนานละ แต่ว่ายังไม่มีโอกาส เผอิญไปเดินโลตัสนะครับ แล้วก็ไปเจอ นั่นก็คือข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดหวานนี่นะครับ ก็ของโลตัสชัดเจนเนาะ อันนี้ ฝักหนึ่งนี่ประมาณ 17 บาทนะครับ 2 อันแล้วก็ 34 เนาะ เนี่ยนะครับ ผมซื้อมา ก็ดูไซส์มันว่ามันสามารถใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันของผมได้นะครับ ผมใช้ 2.5 ลิตรก็น่าจะใส่ได้ ก็เลยซื้อมา 2 อันนี้นะครับ ที่จริงตลาดมันก็มีขายนะ แต่ว่ามันจะเป็นฝักใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็เลยซื้อมาอ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้อง แกะพลาสติกแล้วก็ แกะเปลือกมันออกก่อนนะครับ แกะเปลือกข้าวโพด มันจะมาอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เหมือนเป็นการทดลองเหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่เคยที่จะใช้ ข้าวโพดเนี่ยมาอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน นะครับ มันก็เหมือนกับการปิ้ง ก็ประมาณนี้นะ อันนี้เนาะประมาณนี้นะไปเดี๋ยวใส่ในหม้อกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอาใส่ให้ดูนะ นี่ พอดีเป๊ะนะครับ ใส่ไปได้เลย ผมจะลองใช้อุณหภูมิสูงสุดเลยนะครับ200 องศา แล้วก็เวลานะครับ ลองครั้งแรกจะลองใช้สัก 10 นาทีก่อนนะ10 นาทีแรกผ่านไปนะครับที่ 200 องศา อ๋อ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ผมว่าเดี๋ยวคงต้องกลับด้านนะครับ แล้วผมก็จะต่อเวลาไปอีก10 นาทีนะครับ ครบอีก10 นาทีนะครับรวมทั้งหมดแล้วผมใช้เวลา20 นาทีนะมาดูกันนะครับ ว้าว สวยเลยนะครับเหลืองสวยเลยไปดู อันนี้ยังร้อนอยู่เลยนะเพราะใช้ความร้อน200 องศา นะครับเนี่ย โอ้ คือมันสุกแล้วนะเนี่ยขนาด มันยังประมาณสัก30 นาทีเองเนาะมันหวานเนาะแต่อันนี้เนี่ยข้าวโพดก็น่าจะสุกหมดละมันอ่อนมันนิ่มหมดแล้วครับ โอเค ไป เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวโพดหวานอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับอันนี้ใช้อุณหภูมิ200 องศาเวลา20 นาทีนะครับที่จริงอาจจะไม่ต้องพลิกด้านก็ได้เพราะว่ามันโปร่งเนาะลมมันสามารถหมุนได้ทั่วนะครับอันนี้สุกแน่นอนนะฮะลองไปทำดูนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับยังมีเมนูที่สามารถทำได้ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันอีกเยอะเลยนะฮะรวมไปถึงรีวิวอุปกรณ์ของใช้ต่างๆภายในบ้านนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ